โรงงานน้ำตาลกุมภวาปีปิดแล้วพนักงาน280ชีวิตร่ำไห้ จบแล้ว58ปีครอบครัวตาช้อนสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับสำหรับ โรงงานน้ำตาล กุมภวาปีนะครับที่เปิด มา ครึ่งศตวรรษนะครับก็ปิดกิจการลงเรียบร้อยนะครับในวันนี้ประกาศปิดกิจการหลังเปิดมากว่า58ปี รับขาดทุนมายาวนานนะครับพนักงาน280ชีวิตร่ำไห้ นะครับ เมื่อเช้าวันที่8มิถุนายนที่โรงงานน้ำตาลกุมภวาปีเทศบาลตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีบริษัทน้ำตาลกุมภวาปีจำกัดมีนัดหมายให้พนักงานลูกจ้าง ของบริษัทมารับฟังคำชี้แจงการเลิกกิจการหลังจากดำเนินกิจการมานานกว่า58ปีนะครับ ซึ่งบรรยากาศ ในงาน มี การติดป้ายแบ่งสถานที่ประชุมเป็น6จุดคือข้างบ้านรับรองทางไปบ้านพัก ที่จอดรถจักรยานยนต์ที่จอดรถยนต์ที่จอดรถฝ่ายไร่และหอประชุมใหญ่ ทุกจุดติดจอภาพขนาดใหญ่ถ่ายทอดการประชุมไปพร้อมกันโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอส.ในเครื่องแบบมาดูแลความสงบ ไปพร้อมกับทีมของโรงงาน ชายในชุด ซาฟารีสีดำนั่นเองนะครับ พนักงานลูกจ้างรวม280ชีวิตทยอยเดินทางเข้ามารวมตัวบริเวณด้านหน้าอาคารสหภาพแรงงานน้ำตาลกุมภวาปีไม่ยอมแยกไปประชุมตามจุดต่างๆต้องการประชุมจุดเดียวกันโรงงานได้ขอให้นายชัยวัฒน์สอนมณีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานีเจรจากับตัวแทนพนักงานลูกจ้าง5คนว่าเป็นมาตรการเว้นระยะห่างป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 จนเวลา 9:50 น.พนักงานจึงยอมเข้าประชุมแบบแยกส่วน โดยมีนายฮิเดยุกิ มุราคามิประธานบริษัทน้ำตาลกุมภวาปีจำกัดเดินทางมาชี้แจงด้วยตนเองขณะที่สื่อมวลชน ได้รับแจ้งให้ออกนอกพื้นที่ ทั้งนี้ระหว่างการประชุมชี้แจงมีพนักงานถ่ายภาพส่งเอกสาร ส่งออกมาให้คนด้านนอกอาทิฉบับแรกประกาศวันหยุดพิเศษระบุเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปี พนักงานประจำ 8 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 64 พนักงานชั่วคราว 8 ถึง 12 มิถุนายน 64 ที่ยังคงได้รับค่าจ้างและพนักงานที่ยังคงต้องมาทำงานในช่วงวันหยุดพิเศษบริษัทจะจ่ายค่าแรงและค่าล่วงเวลาในวันหยุด ฉบับที่ 2 เป็นจดหมายถึงเกษตรกรชาวไร่อ้อยครอบครัวตาช้อน ที่เคารพรักทุกท่านประกาศแจ้งหยุดกิจการที่ดำเนินกิจการมาเกินกว่าครึ่งศตวรรษ และขอขอบคุณเกษตรกรชาวไร่ ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอด นั่นเองนะครับจดหมายระบุ ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมาบริษัทตกอยู่ในสภาพแวดล้อมการดำเนินธุรกิจที่ยากลำบากดังนั้นในการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้จึงมีมติตัดสินใจจะหยุดกิจการน้ำตาลหลังจากนี้อย่างเป็นทางการจากการตัดสินใจครั้งนี้บริษัทได้ร้องขอ บริษัท น้ำตาล เกษตรผลจำกัดซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทน้ำตาลตาช้อนเช่นเดียวกัน ได้รับการโอนย้ายสัญญาซื้อขายอ้อยที่บริษัททำร่วมกับเกษตรกรทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโปรดเข้าใจและขอความร่วมมือมาณที่นี้ สำหรับรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั้นบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัดจะแจ้ง ให้เกษตรกรทุกท่านทราบในระยะต่อไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันว่าปิดฉากลง แล้วนะครับสำหรับครอบครัวตาซ้อนโรงงานน้ำตาลกุมภวาปีที่เปิดมาอย่างยาวนาน58ปี ก็ปิดตัวลงปิดกิจการเลิกจ้างพนักงานนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะมีแนวทางการช่วยเหลือเยียวยา พี่น้อง ลูกจ้างของบริษัทนะครับแต่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็ต้อง โอนจ่ายสัญญานะครับ ไปให้กับโรงงานน้ำตาลเกษตรผลจำกัดซึ่งเป็น โรงงานน้ำตาลในเครือของครอบครัวตาช้อนเชื่อสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ดังนั้นโรงงานน้ำตาลเกษตรผลก็จะมาแจ้งให้ ทางพี่น้องชาวไร่ได้ทราบ ขั้นตอนและวิธีการต่างๆใน ครั้งต่อไปนะครับ และก็จะมีการ ชดเชยนะครับรายได้ให้กับพนักงาน ครอบครัวตาช้อนอีกเช่นกันนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ